สวัสดีครับ อ่าวันนี้นะครับหัวข้อที่เราจะคุยกันก็คือนะครับการแก้ไข AI detection นะครับทำยังไงให้มันง่ายนะครับ ซึ่ง translationfind เนี่ยก็จะได้รับนะครับได้รับการสอบถามนะครับเข้ามาค่อนข้างบ่อยว่าติดปัญหาเรื่องของ AI detection นะครับ ซึ่งปัญหาพวกนี้อาจจะไม่ใช่การ gen จาก AI มาโดยตรงนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราเอารวบรวมเนื้อหาข้อมูลมามันเป็นงานแล้วนะครับ มาเป็นภาษาไทยแล้ว แต่เพื่อความสะดวกมันก็ จำเป็นที่จะต้องไป คือให้ AI ช่วยแปลมานะครับ พอ AI แปลมาภาษามันดีเกินไปนะครับ มันก็จับได้นะครับ ถ้าเกิดว่าส่งไปตรวจใน Turnitin ก็ไม่ผ่านนะครับ ก็ติดเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับ แล้วก็ใช้ AI ตัวอื่นในการตรวจก็ไม่ตรงเช่นกันนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างตัวนี้ผมให้ ChatGPT นะครับเขา gen ข้อมูลมาให้ครบหมดเลยนะครับหนึ่งหน้า แต่พอไปตรวจในตัวของ Quillbot นะครับ ปรากฏว่าเจอแค่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ พอไปตรวจอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ก็ติดไม่เหมือนกันนะครับ ทั้งทั้งที่เราก็ gen AI มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น แต่ในทางวิชาการเนี่ยนะครับเขาก็จะยอมรับที่ Turnitin ถ้าเกิดว่า report มันออกมานะครับ ต่ำกว่าก็คือ report ออกมานะครับ ไม่ติด detection ก็จะขึ้นเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับผม โอเค วิธีการนะครับที่ทาง translationfind นะครับช่วยก็ทำยังไงได้บ้างนะครับ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือมอบหมายให้ทาง editor หรือว่า proofreader ซึ่งเป็น native เขาไปนั่งเขียนใหม่ ตามจินตนาการก็เขียนใหม่เลย แต่ทั้งนี้นะครับเนื้อหา paragraph ต่อ paragraph เนี่ยจะต้องมีความหมายเหมือนเดิม เนื้อหาคงเดิม แต่ว่าเขียนใหม่ในเวอร์ชันแบบแบบ human นะครับ วิธีที่สองนะครับก็อาจจะเร็วหน่อยก็คือโอเคใช้ทีมงานนักแปลเลยนะครับก็แต่วิธีการทำก็จะมีการปรับอยู่ สองสาม อย่างนะครับ วิธีที่ หนึ่ง เลยสมมติว่าเราได้ไฟล์แบบนี้มานะครับ เราก็อาจจะไปถาม ChatGPT ก็ได้นะครับ วิธีนี้แชร์ให้ฟังเผื่อว่าเพื่อนๆจะสามารถแปลหรือว่าทำงานใหม่ได้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็จะได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ สมมติว่าเราได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ ได้ข้อมูลมา วิธีแรกเลยก็คือนะครับ ให้ ChatGPT เขาแปลแบบเป็นภาษาไทยมาก่อนเลย แต่ว่าวงเล็บด้วยว่าตรงไหนที่มันมีศัพท์เฉพาะนะครับ แล้วก็มี citation ให้เขาวงเล็บไปด้วยนะครับ เขาก็จะจัดการแปลแบบเวอร์ชันหนึ่งให้เรานะครับ แต่ถ้าเราเอาเวอร์ชันนี้ไปให้ทางนักแปลเขาแปลตรงๆเลยนะครับ ก็จะยังหนีไม่พ้นเท่าไหร่ เพราะว่ามันค่อนข้างจะตรงมาตรงไปนะครับ อ่าเราเอาเวอร์ชันที่สองนะครับ บอก ChatGPT หรือว่าบอก AI ตัวไหนก็ได้นะครับ บอกว่าให้เขาปรับคำพูดให้ใช้โทนใช้ mood เข้าไปนิดนึงนะครับ ปรับเป็นเวอร์ชันแบบไทยๆนะครับ พูดง่ายๆก็คือ paraphrase เนื้อหานะ แต่ความหมายคงเดิมนะครับ เขาก็จะจัดการให้อีกหนึ่ง แบบนี้นะครับ อีกหนึ่งเวอร์ชันแบบนี้ ซึ่งเวอร์ชันนี้นะครับความหมายมันไม่ได้ต่างจากเดิม แต่เราสามารถที่จะเอาไปแปลได้แล้วนะครับ ไปแปลไปนั่งเขียนใหม่ พอแปลเสร็จแล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์การตรวจ เอ ไอ เจอเนี่ยจะน้อยมากๆเลย หรือบางทีแทบไม่เจอเลยนะครับ ซึ่งก็จะหนีปัญหา ซึ่งจะช่วยลูกค้าได้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าบางคนต้องการแก้ไขภายในเวลาที่เร่งด่วนมากๆนะครับ ซึ่งก็อย่างที่ว่าก็คือ translationfind เขาก็จะมีทีมงานนักแปลที่เป็นนักแปลวิชาการเนี่ยคอยแปลให้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเราสามารถแปลได้ ห้า หน้า สิบ หน้านะครับ จัดส่งให้ได้ภายในเวลาที่จำกัดนะครับผม ก็อีกเป็นไอเดียหนึ่งนะครับที่จะเล่าให้ฟังว่านะครับ นอกเหนือจากการที่เราจะต้องไปใช้ เอ ไอ หลายๆตัวไปยำๆแล้วนะครับ บางทีใช้ตัวที่ หนึ่ง มาทำตัวที่ สอง ตัวที่ สาม Human Night ยังไงก็ไม่จบนะครับผม กลับมายังมีปัญหาเหมือนเดิม วิธีนี้นะครับทำให้เร็วแล้วก็แก้ปัญหาให้กับเพื่อนๆที่สนใจงานแก้ไขงานตรงนี้ได้นะครับ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ translationfind นะครับก็มีเคล็ดลับดีๆมาเล่าให้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่านะครับสนใจอยากจะใช้บริการ paraphrase นะครับ ทั้งแก้ไข similarity ทั้งแก้ไข เอ ไอ นะครับ ติดต่อที่ line id นะครับ @tfind หรือไม่ก็อีเมล translationfind at gmail dot com ตามข้อมูลด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ